กฎหมายใหม่ที่แก้ไข ก็คือการสมรสเท่าเทียม ซึ่งใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา ชายกับชายสมรสกันได้ หญิงกับหญิงสมรสกันได้ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มาดูว่าถ้าหากว่าเขาใช้ชีวิตกันเป็นคู่สมรสที่ เท่าเทียมกันเนี่ยจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ย มาเรื่องมรดก มีสิทธิ์นั้นไหม สมมุติว่าสองคนเนี่ยเป็นชายกับชายเขาสมรสกัน กกับขอสมรสกัน กเนี่ย ต่อมาเสียชีวิตใช่ไหมก็เหลือแต่ขอ ก็ยังคงใช้มาตราหนึ่ง หกสามห้านะครับ ให้สิทธิ์ในการที่คู่สมรสมีสิทธิ์จะได้รับมรดก เอาง่ายๆเลย ถ้าสมมุติว่ากอไก่เสียชีวิตใช่ไหมขอไข่ก็คือคู่สมรสนั่นแหละ แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน แต่ถ้ากอไก่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ นะครับ ขอไข่ก็มีสิทธิ์รับมรดกตามหนึ่งหกสามห้า ส่วนพ่อแม่ของกอไก่ก็มีสิทธิ์รับมรดกเช่นกัน ก็มีสิทธิ์รับมรดกอยู่สามคน พ่อแม่แล้วก็คู่สมรส นะครับ แต่ถ้ามีบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมก็มารับมรดกได้อีกนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือกรณีเป็นคู่สมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับ